สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เมื่อฉันรับงานโฆษณาเค้กแต่ว่าแพ้นมกันเย่ไปดูกันเลย เฮ้ยอันนี้ก็สวยอะเดสตัวนี้เนี่ยนะ โอ้โห ตัวละพันไม่กดแล้ว เอาออกเลย อุตส่าห์ว่าจะสั่งของมาเรื่อยๆ ผมทำไมไม่แห้งสักทีเนี่ยโอ้ย ไหนดูสิหุ้ยรองเท้า เออที่ก็แพงเกินห้าร้อย เอ้ยมีใครมาส่งพัสดุหรือเปล่าคะ ถ้ามีวางไว้ได้เลยค่ะ ไม่ใช่คนส่งพัสดุจ้า ออกมาดูก่อน ใครล่ะเนี่ยกำลังดูชอบของอย่างสบายใจเลย เอ้า นี่จะไปไหนเนี่ยแต่งตัวซะเวอร์เชียว โอ้ยก็ฉันจะเป็นผู้จัดการเธอนี่แหละวันนี้น่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เอ้าแล้ววันนี้มีงานอะไรอ่ะ วันนี้วันศุกร์ เอ้ยวันเสาร์ไม่ใช่เหรอ วันศุกร์หรือวันเสาร์ วันเสาร์ แต่วันเนี้ยลูกค้าขอจ้างงานด่วน ฉันก็บอกเธอไปแล้ว ฮะ บอกตอนไหน ดูในไลน์ก่อนเนาะ นี่ก็ไม่เคยจะอ่านไลน์ชาวบ้านเขาอ๋อจริงด้วย <laughs> มันเด้งมาแต่ว่าไม่เห็นน่ะ สงสัยจะดูของเพลินไปหน่อยเลยลืมกดเข้าไปอ่านเนี่ย โอ้ยไปเลยเนี่ย แล้วดูสิผมก็ยังไม่แห้งเนี่ย นี่แต่งตัวธรรมดามาก ไม่ใช่คอนเซปต์ที่ลูกค้าต้องการ เอาแล้วจะรู้ไหมโฆษณาอะไรอ่ะ ก็บอกให้ไปอ่าน ขี้เกียจอ่านแล้วพูดมาเลย โฆษณาเค้ก เค้กเหรอ หุยน่าอร่อยอ่ะ อืม งานนี้ก็ ลูกค้าเขาให้ เก้าพันน่ะ ไหวปะ ไหวอยู่แล้วถึงแม้ฉันจะไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นฉันก็ยังพอมีความดังอยู่นิดนึงนะ เก้าพันยังไงก็ไหวจ้า ทำกี่ชั่วโมงก็ยอมเลยวันเดียว <laughs> โอ๊ย เธอกำลังเป็นดาราที่กำลังดังน่ะ ช่างมันเถอะ เก้าพันก็ถือว่าดีแล้ว เขาไม่ได้กดราคาเลยหรอกเดี๋ยวพอเริ่มดังเนี่ยนะ ก็จะมีคนมาจ้างเธอเยอะๆ ก็คิดไปเลย เป็นล้านเลย โอ้โห อันนั้นก็แพงไป ค่าตัว แล้วอาบน้ำหรือยังเนี่ย อาบแล้ว แต่แค่ยังเป่าผมไม่แห้ง โอ้ย ไปเปลี่ยนชุดเลยนะมานี่ เดี๋ยวเลือกให้ ชุดที่เคยเอามาฝากไว้อะเลือกดูเลย ไปถ่ายแทนใช่ไหมเนี่ย ไหนๆก็แต่งมาขนาดนี้แหละ แฟรี่ที่ไหนเขากินเค้กกันจ๊ะ เขากินใบไม้ ฮะ แฟรี่กินใบไม้เหรอ อืม มั้งนะ อืม อ่ะอ่ะเลือกชุดกันก่อน มันต้องเป็นสไตล์น่ารักน่ารักอะคือสไตล์เนี้ยมันดูแบบธรรมดาเกิน หูแดงทั้งผมแดงทั้งคนเลยอะ อีเรื่องเยอะจริงๆเลย เอาชุดไหนเลือกเอามา ชุดนี้ดิแม่ ชุดนี้หุยมันไอ้นี่เกิน อุ้ยคันก็คันยังไม่ได้ซักเลยชุดเนี้ย เอ้า ก็ดูซักแล้ว ชุดนี้อ่ะ เออมันก็พอได้อยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบอ่ะ มันดูก็แบบธรรมดาก็เหมือนเดิมอ่ะ เออจริงด้วย ชุดนี้อ่ะอุ้ยเชียร์ลีดเดอร์เกินไปไหม เอ้ย ชุดนี้ไหมล่ะ อุ้ยชุดนี้ได้อยู่นะชุดนี้ได้จ้ะเอาเลยมันไส้มันตรงสเปคของฉันชุดนี้แหละแต่สีฟ้ามันธรรมดาไปไหมอ่ะก็ลูกค้าเขาอยากให้มันเป็นแบบนี้แหละไม่ต้องตรงอะไรกับสีเค้กมากมายอ่ะมันจะเข้ากันจริงๆเหรอฉันว่าเปลี่ยนอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะโอ้ยจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยอ้าวแล้วแต่ เปลี่ยนมันจะต้องเป็นเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้จ้ะ เปลี่ยนเป็นตรงนี้เอออ่ะ มันต้อง นี่ให้มันเหมาะกับสีเค้กทรงผมแบบนี้ได้แล้วใช่ป่ะ ลูกค้าบอกว่าต้องการแบบ มันแบ๊วๆเหมือนเซเลอร์มูนอะไรเงี้ยโอ้โห ไปทำที่ไหนแล้วเนี่ยทันไหมตอนเนี้ยทันอยู่แล้วเอ้ยไม่ได้ โอ้โหว่าชุดเมื่อกี้เหมือนเชียร์ลีดเดอร์เกินไปตอนนี้เริ่มเหมือนแล้วนะ <laughs> อยู่สีแดงค่ะมาโอ้ยเชียร์ลีดเดอร์กินเค้กเนี่ยนะเอ้าเชียร์ลีดเดอร์ทำไมจะกินเค้กไม่ได้ล่ะไม่ได้ถือศีลอดซะหน่อยจะกินอะไรไม่ได้อะ เอ้าเออเออก็แล้วแต่แล้วแต่เอาตามความแบบอยากจะได้เลยไปดูก่อนแล้วกันว่าลูกค้าเขาโอเคหรือเปล่าถ้าไม่โอเคก็ไปหาชุดเปลี่ยนที่นู่นเลยนะเออเออได้ได้ได้ อืมไปไปร้านทำผมเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวไม่ทันเออเออเออโอเคโอเคใจเย็นๆสิเอ้ย ไปไปไป ขึ้นรถมา ขึ้นแล้วเนาะ ไปเร็วรีบเออนะอุ้ย ร้านอยู่แค่นี้พูดเป็นร้านอยู่ต่างจังหวัดนั่นน่ะ เออ นึกว่าต้องนั่งเครื่องบินไปนี่บ่นแล้วบ่นอีกก็ไม่ยอมอ่านแชทอะแถมยังเนี่ยดูซ้ำมาถึงบ้านแล้วว่าจะมารับสักหน่อยดูสิเนี่ยโอ้โหยังไม่เตรียมตัวเลยเลย ก็บอกว่ามันไม่เห็นมันชอบเพลินเกินไปหน่อยเป็นดาราเริ่มต้นน่ะเดี๋ยวถ้าเป็นดาราจริงแล้วไม่อ่านแชทนะฉันจะเลิกเป็นผู้จัดการโอ้ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะคุณนายค่ะอ่ะยืนรอตรงนี้พี่คะทำผมทรงเซเลอร์มูนค่ะด่วนๆเลยแล้วผมก็ไม่แห้งเนี่ยเอาเป่าให้ฉันเลยป่ะแป๊บนึงนะจ๊ะเป่าให้ไปก่อนเลยหยิบไดเอาเลยจ้ะน่ะดูหรือใครประชดประชันใครกันแน่เนี่ยนี้ มานี่เดี๋ยวเป่าให้โอ้ เออกำลังดีเลย เร็วจะได้แห้งไวๆจะได้ไปทำผมทรงเซเลอร์มูนสักทีเนี่ยไม่งั้นก็ไม่เสร็จแล้ววันนี้เนี่ยรีบรีบรีบ เปลี่ยนสีผมด้วยดีไหมเนี่ยมันจะแดงไปหรือเปล่าแดงเหรอเค้กก็ต้องสีแดงดิหรือว่าเค้กสีเขียวว่าที่ลูกค้าเขาให้ชิมอ่ะโอ้ยแดงนั่นแหละใจเย็นๆดิอ่ะเรียบร้อยเป็นเค้กธีมคริสต์มาสอ่ะเอ้ยเอาตรงๆนะแต่ว่าเวลาหั่นออกมาเอ้าเป็นไรช่างมันไม่เอาแล้วปอมๆอ่ะไปเร็ว เวลาหั่นออกมามันก็จะต้องแบบไม่เห็นความเป็นคริสต์มาสอะไรอย่างนี้หรอก ก็เหมือนเดิมนั่นแหละมาเร็วเอ้ยมาแล้วจ้าโอ้ยรีบจังเลยเนาะประมาณนี้ได้ไหมขอสีเหลืองด้วยนะฮะ ต้องเอาสีเหลืองด้วยเหรอ ก็ลองดูไงเผื่อมันเข้าอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีชุดหน่อยก็ได้มันจะเข้ากับความเป็นเซเลอร์มูนโอ้โหเซเลอร์มูนสภาพไหนเนี่ยอย่างนี้เอออย่าว่าฉันสิไม่ได้ว่าแค่แซวเล่น ในชุดจะเปลี่ยนด้วยเหรอ ก็ต้องดูก่อนโอ้โหดูพุงยืดออกมาเหมือนคนท้องเลยอะติดปลั๊กเหรอคะหรืออะไรอันนี้ ไอ้อย่าบูลลี่ฉันเลยนะ เอาเป็นว่าฉันนั่งสวยๆรอแบบรอความสวยเลิศๆก็พอละ อืม สักครู่นะ ต้องดูก่อนเซเลอร์มูนใส่ชุดสีอะไร จำไม่ได้เลยอะน่าจะสีเขียวเอ้อเซเลอร์มูนใส่ชุดสีเขียว โอ้โห ถ้าเซเลอร์มูนใส่ชุดสีเขียวนี่ ไม่รู้จะพูดยังไง เซเลอร์มูนใส่ชุดนักเรียน นี่มันชุดนักเรียนไหมเนี่ย ลองแทนกันไปก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้มันต้องเป็น น้ำเงินเหรอ ใช่ไหมล่ะ มันต้องมีน้ำเงินกับแดง มันต้องเป็นความแบบชุดนักเรียน วันนี้จะได้เป็นเซเลอร์มูนไหมถามจริง เอากดผิดอีก เอ้ย ได้อยู่นะ เหมือนนี่นี่แหละซูเปอร์เกิร์ลอะ <laughs> เอ้ย อย่าเลย ไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันแหละ มันต้องเอาหลายๆอย่างรวมกันแล้วนั่นเนี่ยถึงได้เป็นเซเลอร์มูนได้อะเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วสามร้อยโอ้ย แพงก็แพงแถมทำช้าอีก อุ้ย สไตล์เซเลอร์มูน แบบนี้ลูกค้าก็จะชอบเหรออ้าวก็ให้ฉันเลือกเองไม่ใช่เหรอ ฉันว่ามันไม่เหมือนเซเลอร์มูนนะ ดรีมเนี่ยทโนสโนไวท์เลยอะทโนไวท์ก็มา สโนไวท์นั่นแหละ เออ พูด พูดติดขัดนิดนึง ไปรีบไปเลย ลูกค้ารออยู่จะสโนไวท์จะเซเลอร์มูนช่างมันก่อน ไปดูก่อนว่าเขาชอบหรือเปล่า ถ้าเขาชอบก็ปล่อยให้เราทำไป เออ แต่เขาบอกอยู่นะว่าแบบ ขอแดงๆ อ้ายเกือบไปแล้วไหมล่ะคุณพี่เอ้ย ขับรถให้มันดีๆหน่อยนะฉันเนี่ยเป็นถึงดาราดังอะจะมาขับรถมั่วๆอย่างเงี้ย ถ้าฉันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เธอจะต้องรับผิดชอบร้อยล้าน เวอร์และอันนี้เวอร์และ <laughs> โอ้ยเกี่ยวกับดาราหรือคนธรรมดามันก็เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ย ก็ฉันเลบติก็เลยขับแล้วไม่ได้ดูแน่เอาอีกแกเอาอีกแกเอ้ย โอ้โห ดีนะไม่ขิดอะ ลุกขึ้นมาเลยนะ ฉันไม่ให้แกขับแล้วดูดิเบาะเบี้ยวเลย โอ้โห ประตูบุบหมดแล้ว ไปขับเองเลยเนี่ย เอาไม่ขับอะขับต่อไปเถอะอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วนะ โอ้ยมันไม่ใช่รถเธอ เธอหยุดพูด มันรถฉันเนาะ จ้า ฉัน ฉันจะไม่พูดแล้ว <laughs> จริงๆเลยนางนี่นี่ อี ไปเลยปะ ด่วนๆ ตอนนี้ อ่ะ นี่ไง ถึงแล้ว รถล่ะ รถเดี๋ยวฉัน หักออกจากค่าดูแลแล้วกันเนาะ โอ้ อืม เอานะ เดี๋ยวพาฉันไปซ่อมด้วยล่ะ เออเออเดี๋ยวพาไป ใช่ที่นี่ไหมเนี่ย Sakura Music Club อะเออ ใช่สิจะที่ไหน แล้วถ้าไม่ใช่ที่นี่ดักคุณนาย เร็วค่ะ รีบมากตอนนี้ โอ้ยใช้เวลากับการอยู่ในห้องทำผมอยู่ในบ้านนี่ นานมากๆเลย มาแล้วค่ะ โอ้โหสโนไวท์เหรอครับอ๋อเนี่ยเห็นไหมเขาว่าสโนไวท์เลย มาผิดตรีมนิดหน่อยนะนี่ผู้จัดการไม่ได้บอกแล้วมันเป็นขาวแดงน่าตอนแรกฉันก็ขาวแดงอะเธอก็บอกให้ฉันเปลี่ยนโอ้ขอโทษเปลี่ยนกลับเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะจะได้รู้ว่าชุดมันเป็นยังไงแล้วคุณไปบอกให้เขาเปลี่ยนทำไมล่ะครับเออฉันยังไม่ได้ดูงานเลยฉันยังรู้เลยอืมอ่ะประมาณนี้ได้หัวเหลืองก็ยังดีอ่ะนั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวลองดูก่อนนะอ่าตามที่บอกไปเลยนะเมื่อวันก่อนที่จำได้ไหมอ๋อจำได้เออจำได้แล้วเหรอโอ้ตอนแรกก็นึกว่าจะต้องแบบอธิบายบทใหม่แล้วนะเนี่ยจำได้อยู่แล้วโอ้โหจำได้อยู่แล้วตอนแรกคืออะไรยังไม่รู้เลยวันนี้ถ่ายงานน่ะนี่จะหลับอยู่ในบ้านอยู่แล้วมั้งถ้าฉันไม่ไปปลุกอะ <laughs> อ่ะอ่ะถ้าจำได้งั้นถ่ายเลยได้ไหมพอดีพี่รีบอะเร่งด่วนเลยอ่ะได้อยู่แล้วค่ะมา มาเออมาเริ่มเลยนะหนึ่งสองสามหืมเค้กนี่นาน่ากินจังเลยอ่ะอุ้ยมีต้นคริสต์มาสด้วยอ่ะนี่ลองชิมสิสงสัยจะอร่อยน่าดู <laughs> อืมมันดีมากหวานกำลังพอดีแถมไม่ใส่นมวัวด้วยนะคะทุกคน เด็กๆคนไหนเนี่ยอยากจะลองชิมมาชิมได้เลยค่ะเค้กชื่อเค้กอะไรเค้กอร่อยดี yummy yummy ให้บริการ <laughs> ประมาณนี้ได้ไหมคะเออพี่ว่าเราพูดผิดไปนิดนึงแล้วจำบทผิดหรือเปล่าจำจำอะไรผิดอะคะโอ้โหแล้วนั่นอะไรเนี่ยเพิ่งเห็น <laughs> แฟรี่ค่ะแฟรี่หรือแมลงกันแน่เนี่ยโอ้ยแรงมากอะหืมแต่งตัวนี่คือที่พูดว่ามันไม่ใส่นมเนี่ยเค้กมันจะมีที่ไหนไม่ใส่นมอ่ะเออนั่นน่ะสิฮะใส่นมเหรอใช่ฮะฉันแพ้นมเฮ้ยจริงเหรอทำไมไม่บอกก่อนนะอ้าวแล้วทำไมไม่บอกฉันล่ะว่าเค้กเนี่ยมันใส่นมอ่ะฉันก็นึกว่ามันไม่ได้ใส่โอ้ยเค้กบ้านเธอนะสิไม่ใส่นมน่ะเออมันจะเป็นอย่างนี้ไหมถ้าไม่ใส่นมมันจะหวานขนาดนี้หรือเปล่าเอ้ยทำไงดีหยุดกินเอ้ยไปโรงพยาบาลเลยส่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวผื่นขึ้นนี่มาเป็นลมตรงนี้ไม่ได้นะวิเอารถมาไหมเนี่ยผมเหมาแท็กซี่มาซะด้วยสิเนี่ยกลับไม่ได้เลยฉันเอารถมาค่ะแต่รถสภาพแย่หน่อยนะคะเอานั่งไปเถอะนี่เอาเป็นว่าเรื่องงานช่างมันก่อนไปไปโรงพยาบาลเถอะนะรู้สึกตอนนี้เริ่มคันแล้วอ่ะคันอะไรคันแขนคันขานั่นไงใช่แล้วแป๊บเดียวกินไม่ถึงสิบวิอาการออกแล้วไปเลยไปโรงพยาบาลโอ้ยฉันจะไม่ได้งานนี้จริงๆเหรอฉันอยากถ่ายงานนี้มันเป็นงานแรกเลยโอ้ยยังไงก็ไม่ได้อ่ะต้องไปหาคนใหม่มาแล้วล่ะ ไปไม่เป็นไร วันนี้ยังไม่ต้องถ่ายไปถ่ายอาทิตย์หน้าเลยไป ไปหาคนอื่นมาเออฉันอยากได้งานนี้ แต่เธอแพ้นมไม่ใช่เหรอ ก็เค้กมันก็ต้องใส่นมอยู่แล้วอ่ะ เค้กที่ไหนมันไม่ใส่นมล่ะเนี่ย เออ เออทำไงดีอ่ะ ฉันจะเสียใจมากอ่ะแรกก็โดน cancel ด้วยแหละ โอ้ยไม่ได้ตั้งใจจะ cancel แต่ว่าถ้าไม่แพ้นมจะให้จ้างอยู่หรอกนะ แล้วกินอุ๊ยคัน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 โอ้ยคันตุ่มอะไรอะใหญ่เบ้อเร่อเลย ไปโรงพยาบาลแล้วหอบไปเลย ไปจ้าไปกับฉันก่อน เออเออเออเดี๋ยวพาไปเฮ้ยใจเย็นๆสิเนี่ย ไม่เย็นแล้วคันคันคันโอ้ยมีใครแพ้นมแบบฉันบ้างแต่อยากกินเค้กอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์กดติดตามให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว อย่าลืมพาฉันไปโรงพยาบาลนะตอนนี้เลย เออเออเออ